ครับผู้ชมทางบ้านครับตอนนี้เรากลับสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับแล้วเราก็อยู่กับแขกพิเศษของรายการนะครับเอ่อต้องขอต้อนรับนะครับพี่เบิ้ลนะครับหรือคุณวรินยาปัญญาแก้วนะครับ ซี อี โอ ของบริษัท Superb นะครับเรียกว่าวันนี้ต้องถามบอกเรียนตามตรงว่าผู้ชมทางบ้านให้เกียรติกับทางรายการมาก
อืม
โอ้ยด้วยความยินดีค่ะ
แต่ให้เกียรติในใช่ต้องบอกว่าให้เกียรติในฐานะของลูกศิษย์เอกของพี่หมอมาศด้วยใช่ไหม
ของสิ่งของอาจารย์
เออ
วันนี้ผู้ชมทางบ้านพี่เบิ้ลมาเนี่ยขออนุญาตเรียกตรงๆเลยพี่
อืม
ค่ะ
เบิ้ลมาเนี่ยพร้อม
ค่ะ
อืม
กับมีเรื่องราวดีๆน่ารักน่ารักนะครับความรู้สึกเยอะแยะมากมายมาเล่าให้ผู้ชมทางบ้านฟังนะครับแล้วก็มานั่งคุยเล่นกันเนาะเอาแบบสบายๆนะครับอ่ะพี่หมอมาศขออนุญาตถามแทนเอ่ออาจารย์ได้ไหมครับ
อืม อืม ว่า
นะต้องถามนิดนึงว่าพี่เบิ้ลเนี่ยนะครับเข้าเนื้อหาเลยทำไมถึงเลือกมาเรียนที่มอธุรกิจบัณฑิต
อืม
เรื่องราวของหลักสูตรของเวชศาสตร์ชะลอวัย
อืม อ่า อ่ะอย่างนี้ต้องบอกก่อนพี่เบิ้ลเนี่ยเลือก
อืม
อืม
มาเรียนที่ธุรกิจบัณฑิตเพราะว่าเลือก
อืม
เลือกเพราะตามท่านอาจารย์จริงๆ
อ่าฮะ
อืม
นะคะรู้ว่าท่านอาจารย์เนี่ยมาเปิดหลักสูตรที่นี่ก็ตามมานะคะ
ครับ
อืม
จริงๆก็เพราะว่าเราคิดว่าเราดูแลตัวเองดีแล้ว
อืม
อืม
แต่ทีนี้เราอยากได้ความรู้ที่แบบรู้แล้วก็เข้าใจอย่างแท้จริงนะคะเอ้ยเราควรที่จะมาเรียนอย่างให้ลึกซึ้งอย่างนี้ค่ะ
อืม ครับความคาดหวังของพี่เบิ้ลคืออะไรบ้าง
อืม
ความคาดหวังนะคะ คือเราอยากที่จะดูแลตัวเองเป็น
อืม
อืม
นะคะ ดูแลคนในครอบครัวเป็นแล้วก็ดูแลอย่างถูกต้องด้วย
อืม
อืม
พอเรียนแล้วเนี่ยนะครับพี่เบิ้ลได้อะไร
มัน มันลึกซึ้งมากขึ้น
อืม
มันเข้าใจในบริบทของคำว่า anti aging มากขึ้น
อืม
อืม
นะคะ ตอนแรกเนี่ยค่ะ ใครๆเขาจะบอกว่าเอ๊ะคุณเบิ้ลไปเรียนอะไร พอบอกว่า anti aging อุ้ยเหมาะแล้วกับคุณเบิ้ลสวยๆงามๆ จริงๆแล้วอืม
อืมค่ะ
มันมันไม่ใช่
คนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่า
ครับ
เข้าใจอย่างนั้น
anti-aging คือแบบสวยๆงามๆ
ใช่ค่ะแล้ว
อืม
จริงๆแล้ว
มันห่างไกล
พี่เบิ้ลเขาเป็นคนที่ดูแลตัวเองแล้วก็เขาก็ไปดูแลคลินตัวเองในคลินิก
ครับ
anti aging ต้องพูดอย่างนี้นะ
ใช่อยู่แล้ว
อืม
ทีนี้คลินิก anti aging นั้นเนี่ยเขาก็ ก็เกิดการอยากเรียนมั้งหรืออะไรไม่แน่ใจนะด้วยความที่ทำนู่นนี่นั่นทำอะไรเกี่ยวกับ
ใช่ใช่ค่ะอยากเรียน ทำเยอะ
anti aging เนี่ยเยอะ
อืม
อยากรู้ลึก
อยากรู้ลึกเขาก็เลยไปจะไปเรียนพอจะไปเรียนเสร็จปุ๊บคุณหมอ
อืม อืม
คุณหมอเอคุณหมอบุษราลักษณ์ค่ะ
คุณหมอนะ เออบอกว่าถ้าจะเรียนเนี่ยเออ
อ่า
ต้องมาเรียนกับอาจารย์หมอมาศ
เออเขาก็ไม่รู้ว่าคือใคร
อ่า ก็ไปเสาะหาเลย
ใครไม่รู้สหาใช่ค่ะ
เขาว่าเออนั่นแหละนั่นนั่นคือสิ่งนี้คือที่มาอ่า
ครับ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วตอนนี้
แล้วพอเรียนแล้วล่ะครับพี่เออพี่เบิ้ลได้อะไรกับการที่ได้เข้าเวลาอ่าได้เข้ามานั่งเรียนนะครับแล้วมันมีอะไรที่เกิดขึ้นแล้วรู้สึกว่าประทับใจกับการเรียนหลักสูตร
อืม
ในจริงๆต้องบอกว่าจริงๆพี่เบิ้ลเนี่ยไม่ได้จบพื้นฐานวิทยาศาสตร์เลย
เนี่ย อ้าวไม่ได้จบวิทยาศาสตร์เลย
อืม
ไม่ไม่ได้จบพื้นฐาน
เหรอพี่หมอมาศ
ไม่ไม่ใช่
เลยไม่เลยไม่
อ้าวเหรอ
ใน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 รุ่นที่เราเอ่อเราเปิดสอนเนี่ยเราเปิดให้กับคนที่ไม่มีพื้นวิทยาศาสตร์ก็สามารถเรียนได้ถ้า
เลย
อืม
มีความตั้งใจนะโดยเราจะปรับพื้นวิทยาศาสตร์ให้นะแล้วนี่ก็คืออันหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วพี่เบิ้ลก็ผ่านมานี่ปี
ครับ อืม
ปีกว่าแล้วค่ะ
ปีปีครึ่งนะรุ่นปีครึ่งอ่ะเราลองดูซิว่าเป็นยังไง
อืม
ทุกๆวันที่คุณเข้ามาเรียนนะคะมันเป็นความรู้ใหม่ๆ
อืม
นะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินโภชนาการนะคะระบบ
อืม
ร่างกายนะคะ
อืม
ตั้งแต่ระบบประสาทสมองหัวใจหลอดเลือดแม้กระทั่ง common disease ก็คือโรค โรคต่างๆเนาะ
อืม
ได้เรียนรู้โลกมากขึ้นอืม
เราเราได้เรียนรู้โรคมากขึ้นเรามีความเข้าใจมากขึ้นเรารู้เท่าทันมากขึ้นเมื่อก่อนพูดแค่แค่คำว่าเซลล์เราก็มันก็แค่เซลล์
อืม
อืม
แต่ทีนี้เนี่ย
อืม
cell biology เนี่ยมันคืออะไร
อืม
ในเซลล์ประกอบไปด้วยอะไร
อืม
โอ้ลึกขึ้น
เนี่ยค่ะมันมีความลึกซึ้งมากขึ้น
อืม
อืมอืม
นะคะ
มันลึกเกินกว่าที่เอ่อธรรมดา
อืม
ก็อย่างเช่นตอนที่ไปตรวจอของในแนว anti aging นะนะคะอาจารย์เราก็จะตรวจในเรื่องของเซลล์ด้วย
อืม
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 ผลเนี่ยเขาจะออกมาเป็น genetic ใช่ไหมคะเขา
อ่า
อืม
ก็จะออกมาเขาบอกว่าตอนนี้นะ antioxidant เป็นยังไงอนุมูลอิสระเป็นยังไงอะไรเงี้ยของคุณถูกทำลายไปถึงขั้นตอนไหน
ครับ
อืม
นะคะแล้วก็ในเรื่องของการตรวจ ภาวะโภชนาการนะคะอาจารย์คือคือถ้าเราไม่มีความรู้นะคะคือก่อนหน้านี้ตรวจก่อนนะคะ
อืม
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 ก็ได้แค่นั่งฟังแล้วก็งงๆอุ๊ยเหมือนมันเยอะจังเลย
อืม
อืม
นะคะแล้วก็มองเห็นก็แค่เป็นตัวเงินออกไปเท่านั้นเองแล้วคุณหมอก็มีหน้าที่จ่ายวิตามินให้เราแล้วเราก็ทานแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราเรารู้สึกว่าเราเติมอะไรเข้าไปเท่านั้นเอง
อืม อืม
อ่า
อืม
แต่เราไม่ได้มีความเข้าใจอย่างแท้จริงว่าเออแล้วแล้วต่อจากนี้เราจะดูแลตัวเองยังไงแ
อืม
อืม
ล้วความเข้าใจเนี่ยมันคืออะไรทำไมเราต้องบริโภคแบบนั้น
อืม อืม
อืม
อืม
เนี่ยค่ะมาเรียนแล้วเนี่ย มาเรียนแล้วต้องแบบเข้าใจมากขึ้น
เข้าใจเลย อืม
แล้วเราก็จะเห็นตัวย่อของพวก
อ่าการตรวจ
ค่าการตรวจแต่ละอย่างนะคะ
อืม
ไปนั่งอ่านเอง
อ๋อไปนั่งอ่านเองได้ค่ะเข้าใจเองได้มากขึ้นทุกๆวันที่มาเรียนนะคะคุณเป้
เข้าใจเอง อืม
ครับ
สนุกมากจริงๆสนุกทุกทุกๆวิชาเลยค่ะอาจารย์
สนุกทุกวัน เป็นเป็นชั่วโมง
อืม
สนุก
ที่ไม่ค่อยมีใครหลับ
อ่าฮะ
ไม่มีใครหลับ
เออ
ตื่นตลอด
เพราะอะไรมันตื่นตลอดเพราะว่าเราตื่นเต้น
เออ อืม
อ่า
มันมีแต่สิ่งที่แบบอุ๊ยอ๋อเหรอมันเป็นอย่างนี้เหรอ
อืม
มันน่าสนใจไปหมดค่ะอาจารย์
อ่า
อืม
แล้วแล้ว เราเวลาเรียนนะเนี่ยทำให้เราได้รู้เลยว่าความรู้ในเรื่องใดๆก็ตามแต่บางทีเราคืนครูบาอาจารย์ไปหมด
เออ
อืม
แต่ความรู้ในเรื่องของสุขภาพนะคะท่านผู้ชมอยากจะบอกว่าความรู้ในเรื่องของสุขภาพจะอยู่คู่กับคุณไปจนกว่าลมหายใจสุดท้าย
แล้วเขาเรียนแล้วแบบว่าอย่างนี้นะเรียนวันนี้ปุ๊บเดี๋ยวก็จะมีเรื่องไปต้องไปเปลี่ยนที่บ้านไง
ใช่
หรอ
เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ให้คนในครอบครัวเนี่ยวุ่นวายเวียนหัว
อ่า ใช่ วุ่นวายไปหมด
อ๋อ
ปวดหัว
ไม่ได้ถึงกับวุ่นวาย
หลายคนนะ
<laughs> ไม่นี่คือสิ่งหนึ่งที่แบบเป็นเป็นทุกรุ่น
จริงๆจริง
เออ
ไงเออ
เออไม่น่าภูมิใจแทน
ๆเข้าไปเข้าไปเช็คเลย
ฮะ
อืม
น้ำมันพืชในครัวคุณแม่ใช้อะไรอ๋อ
เออ
เออ
น้ำมันอะไรนะน้ำมันปาล์มนี่ไม่ได้นะคะต้อง
ฮะฮะ
อืม
น้ำมันต้องน้ำมันมะกอกนะแม่ต้องน้ำมันรำข้าวนะคะเพราะ
ครับ
อืม
อะไรก็ต้องบอกเขาไป
อืม
อืม
ค่ะอย่างนี้เลย
แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่นี้ครับท่านผู้ชมทางบ้าน
อืม
มันเกิดก่อเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งที่อยากให้พี่เบิ้ลเนี่ยเกริ่นนิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้คือไม่ใช่แค่นักศึกษาเรียนธรรมดานะหลักสูตรปริญญาโทนะครับแต่
อ๋อ
อืม
กลับกลายเป็นว่าประกอบธุรกิจ
อืม
ตกใจมากว่าเออเรียนแล้วเนี่ยกลับไปทำธุรกิจใหญ่โตขึ้นมาเลย
อืม
ไหนขอบอกหน่อยว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรอยู่นะตอนนี้ครับ
โอ้ยจริงๆต้องบอกอย่างนี้ค่ะเรียนไปได้เทอมกว่าๆ
อืม
ฮะ
อืม
มันมันเกิดเป็นการสะสมเออ
ไอเดีย
ครับ
อืม
มันเป็นแรงบันดาลใจมหาศาลนะคะที่เราอยากทำประโยชน์ให้ประโยชน์ทางโลกนะคะให้แก่ตนเองแล้วก็ให้กับผู้อื่นในสังคมด้วย
อืม อืม อืม
อืม
ดังนั้นเนี่ย บริษัทสุเพอร์ค่ะมันเกิดขึ้นตอนนั้นนั่งอ่านหนังสืออยู่ค่ะอาจารย์
อืม
อืม
ก็รู้สึกว่าเอ๊ะอยากอยากจะเปิดหาตั้งชื่อบริษัทเลยอะ
อ่า
อืม
ตายแล้วขนาดนั้นเลย
ตอนนั้นเนี่ยจริงๆค่ะกำลัง
เออ
อืม
กำลังที่จะเรียนขึ้นเทอมสองตอนนั้นสอบปลายภาคของเทอมหนึ่งด้วยซ้ำ
ครับ
อืม
นะคะรู้สึกว่าเฮ้ยเราน่าที่จะทำอะไรให้เกิดประโยชน์ได้จริงๆ
อืม
อืม
นะคะก็เลย ก่อกำเนิดตั้งชื่อบริษัทก่อนขึ้นมาไปจดทะเบียนบริษัทฉันจะต้องทำอะไรสักสิ่งอย่างขึ้นมาให้กับ
อืม
ครับ
ประชาชนทั่วไปอย่างน้อยๆนะคะทำให้กับตัวเองแล้วก็ให้กับคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อแม่
อืม
อื
สามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม
อืม
ค่ะก็เกิดเป็นบริษัท Superb Healthy Product ขึ้น
อืม
อืม
นะคะคือเอาความรู้ที่ได้เนี่ยค่ะมา ตอนนั้นก็ เริ่มเริ่มที่จะทำก็จบปีหนึ่งละ
ครับ ครับ
อืม
ค่ะได้เรียนมาได้สองเทอมกว่าๆแล้วค่ะ เราก็คิดว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรเพราะว่าเราไปสำรวจในท้องตลาดเนี่ยเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วในท้องตลาดส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ
อืม
ก็จะเกิดจากการนำสารอาหารหนึ่งตัวแล้วมาประกาศสรรพคุณทั่วร่างกาย
อืม
อืม
สามารถดูแลได้ทั่วร่างกายทีนี้ในมุมของเราเนี่ยเรามองว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เราเรียนรู้มาเนี่ยค่ะ
อืม
อืม
ฟังก์ชันในร่างกายเนี่ยสมองหนึ่งสมองเนี่ยเขาต้องการสารอาหารได้มากกว่าหนึ่งอย่าง
อืม อืม
อืม
สายตาหัวใจไขข้อกระดูกอะไรพวกนี้นะคะผิวพรรณดังนั้นเนี่ยเราจึงจึงทำออกผลิตภัณฑ์ขึ้นมาก็คือออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ให้เกิดเป็น
อืม อืม ครับ อืม
จัดฟังก์ชันตามร่างกายอย่างเงี้ยขึ้นมานะคะ
จุดเด่นล่ะครับหลังจากเรียนมาแล้วเนี่ยอะไรที่นำมาพัฒนาจุดเด่นของ Superb ให้นะครับก้าวล้ำแล้วก็ถูกต้องตาม Anti Aging
อืม
คือเวลาเรารีวิวตลาดข้างนอกเนี่ยค่ะเราจะต้องทานวิตามินเสริมอาหารเสริมพวกนี้นะคะทีละเป็นกำๆเลยมัน
อืม อืม
อืม
ถึงจะเพียงพอจริงๆนะคะเพราะอะไรทำไมเราถึงต้องทานอาหารเสริมจริงๆท่านอาจารย์ก็พูดกันมาเรื่อยนะคะเพราะว่าเป็นธรรมดาที่ร่างกายเราเสื่อมถอยลงไปใช่ไหมคะ
อืม อืม
หนึ่ง ภาวะทุพโภชนาการด้วยไม่ได้ออกกำลังกายด้วยความเครียดด้วยหลายสิ่งหลาย
อืม
อืม
อย่างทำให้เราจำเป็นที่ต้องเสริมเข้าไปแต่เวลาที่เราเสริมค่ะเราต้องทานทีละตัวละตัววันเนี่ยเบิ้ลทานเหมือนเป็นค็อกเทลเลยประมาณสามสิบกว่าเม็ด
ครับ ครับ
แล้วเราก็เลยคิดว่าถ้าเราทำขึ้นมานะคะตามที่เบิ้ลบอกนะคะคือฟังก์ชันตามร่างกายสมองเนี่ยค่ะต้องการแค่เม็ดเดียวเท่านั้นแต่ว่าเอาสารอาหารหลายๆอย่างนี้เข้ามาดังนั้นเบิ้ลต้องบอกได้ว่า Superb เนี่ยมีความเหนือกว่ากว่าในท้องตลาดทั่วไปในสามมิตินะคะมิติแรกเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของ
อืม อืม
แหล่งวัตถุดิบที่เราจะ
อืม
อืม
ต้องหาให้ดีที่สุดนะคะเท่าที่ในโลกนี้จะหาได้นะคะ
โอ้
มิติที่สองก็คือส่วนประกอบของสารอาหารแต่ละตัวซึ่งจะต้องมาทำงานประกอบกันนะคะเหมือนขุนพลหนึ่งตัวเนี่ยค่ะขุนพลจะทำงานได้ดีเนี่ยนะคะก็จะต้องมีกองทัพที่ดีเข้าไปส่งเสริม
ครับ อืม
อืม
นะคะในมิติที่สามเนี่ยค่ะก็จะต้องได้ในเรื่องของความเข้มข้นด้วย
อืม
นะคะดังนั้นเนี่ยความเข้มข้นที่มากพอนะคะจะส่งผลทำให้ ได้ผลลัพธ์ที่รวดเร็วนะคะไม่ไม่เสียเวลานานทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต้องถูกต้องภายใต้กฎระเบียบของอย.บ้านเราด้วย
อืม อืม
อืม
ค่ะ
ทุกอย่างพี่เบิ้ลก็จะเป็นคนหนึ่งที่คำนึงถึงผู้บริโภคนะครับโดยใส่ใจใส่ความรู้สึกใส่ทุกๆอย่างลงไปนะครับประกอบกับในเรื่องราวที่ไปเรียนมาเป็นสิ่งนี้ครับท่านผู้ชมทางบ้านครับได้เกิดการพัฒนา
ค่ะ
Superb นะครับออกมามี product หลากหลายมากมายนะครับแล้วก็เป็นบทสรุปหนึ่งที่ผู้ชมทางบ้านอาจจะเลือกบริโภคนะครับสอบถามนิดนึงว่าบริษัท
อืม
Superb นี่อยู่แถวไหนในกรณีของผู้ชมทางบ้านอาจจะติดต่อเข้าไปสอบถามหรือว่าแวะเวียนไป นะครับเยี่ยมชมที่บริษัท
ค่ะ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะติดต่อ Superb ได้นะคะ ถ้าสนใจที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า แปด เก้า แปด ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า แปด เก้า แปด นะคะ หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูเพิร์บเฮลตี้ ดอท คอม ค่ะ
ทีนี้อยากให้พี่พี่เบิ้ลสุดท้ายนะครับพูดถึงหลักสูตรเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพนะครับของมหาวิทยาลัยนะครับม.ธุรกิจบัณฑิตนิดนึงครับเผื่อผู้ชมทางบ้านหลายท่านสนใจที่จะไปเรียนนะครับในหลักสูตรนี้พูดแทนนักศึกษาหลายๆท่านนะครับพูดแทนได้เลยครับ
เบิ้ลจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเบิ้ลเองหรือว่าบริษัท Superb เนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเบิ้ลไม่ได้รับความรู้เนี่ยจากท่านอาจารย์นะคะ
อืม
แล้วต้องบอกว่าหลักสูตรนี้เนี่ยเบิ้ลเชื่อว่าในโลกนี้เนี่ยไม่มีใครที่จะสามารถที่จะสร้างสรรค์ขึ้นมาได้เหมือนกับที่ท่านอาจารย์มาศไม้ประเสริฐนะคะได้ได้ทำขึ้นที่มอธุรกิจบัณฑิตเหล่านี้ อยากเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะ ถ้าอยากมีความรู้นะคะที่เข้าใจคำว่า anti aging อย่างแท้จริง สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ ดูแลครอบครัวได้จริงๆค่ะ อยากให้มาเรียนด้วยกันที่นี่นะคะ
ขอบคุณมากครับพี่เบิ้ลครับ
ด้วยความยินดี
ค่ะ
ครับพี่หมอครับตอน
ค่ะ
อ่าขอบคุณครับ
นี้ต้องขออนุญาตนิดนึงครับขอให้พี่หมอช่วยประชาสัมพันธ์หลักสูตรนะครับเห็นบอกว่ามีหลักสูตรภาคประชาชน
ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งของอ่าอ่านักศึกษาของเรานะซึ่งจริงๆแล้วมีหลากหลายบางคนถามว่าเรียนจบแล้วไปทำอะไร อันนี้หนึ่งได้ดูแลตัวเองแน่บางคนเกิดไอเดียในการทำธุรกิจ ซึ่งแน่นอนว่าบางคนธุรกิจเอ่อเกี่ยวกับสุขภาพ แต่ไม่มีความรู้เรื่องสุขภาพเลย เพราะอะไรเพราะว่าพื้นฐานเขาบางทีเนี่ยไม่ได้จบทางด้านสุขภาพ แต่ที่เราเราสามารถที่จะปรับพื้นฐานบางคนเรียนหลากหลายนู่นนี่นั่นมา แต่สามารถที่จะเข้าใจสุขภาพของชีวิตในหลักของวิทยาศาสตร์เนี่ยได้นะครับ ซึ่งในหลักสูตรของเราเนี่ยเรามีทั้งภาคประชาชน ซึ่งเอ่อเอ่อเปิดรับสำหรับใครก็ได้นะครับที่อยากเรียนในระยะเวลาสั้นๆนะครับไม่ได้มีวุฒิบัตรอะไรมีแค่ประกาศนียบัตรเฉยๆนะครับเราเรียนเป็น สี่ โมดูลนะครับโมดูลหนึ่งเนี่ยสองวันนะครับนะซึ่งเราก็จะจัดทุก สาม เดือนอย่างในเอ่อปีนี้เนี่ยก็จะเริ่มโมดูลที่ หนึ่ง ในเดือนมีนาคม ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามไปที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้นะครับรวมไปถึงใครที่อยากเรียนแบบเป็นจริงเป็นจังก็เป็นหลักสูตรปริญญาโทเรารับ สอง กลุ่มนะครับกลุ่มที่ หนึ่ง คือกลุ่มเวชศาสตร์นะครับซึ่งกลุ่มนี้จะต้องจบแพทย์มาก่อนนะครับเรารับรุ่นละ สิบห้า ท่าน อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มวิทยาศาสตร์ ก็คือจบปริญญาตรีสาขาอะไรก็ได้นะครับเรารับรุ่นละ สามสิบห้า ท่าน ก็เริ่มเปิดรับตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงเดือนเมษายนนะครับแล้วก็เริ่มสอบเดือนพฤษภาคม แล้วก็เปิดเทอมนี้นะครับในเดือนสิงหาคมตามหลักสูตรของอาเซียนนะครับ
ครับผมอ่ะช่วงนี้นะครับเป็นช่วงหนึ่งที่เราต้องเบรกก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับในช่วงของ Smart Makeover เปลี่ยนคุณให้ดูดีได้ในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็นนะครับเดี๋ยวจะเอาใจคนที่มีปัญหาเรื่องคอที่มีริ้วรอยเยอะหน้าตึงแล้วแต่ทำไมคอริ้วรอยแก้ไม่หายเดี๋ยวกลับมาพบกันครับกับ Smart Makeover ครับ